สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับอรรคภณ ชาแนลอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา ดูจบนะครับในตอนที่2ของ Miss Marvel นะครับแล้วก็จะมาเล่าให้กันฟังนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ดู นะครับในช่อง Disney Plus นะครับก็ให้ไปดูกันก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับแต่เพราะว่าเราจะมีการสปอยด้วยในเนื้อหาของบทที่2นะครับ ตอนที่2นี้นะครับก็จะมีสปอยนะเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ ผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าพูดอาจจะข้อมูลไม่ครบนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้ชัดเจนอะไรมากตรงนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็เป็นการเหมือนอยากจะมาเล่าให้กันฟังเนาะนะครับก็เหตุการณ์ต่อจากตอนที่1นะครับของ Miss Marvel เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ เป็นเหตุการณ์ที่กำมลาข่านะครับไปตอนที่แล้วเนาะก็คือไปช่วย โซอี้นะครับจากตอนที่แล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่ไปช่วยเนี่ยแต่ตัวเองเนี่ยใส่หน้ากากเนาะก็อาจจะผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขารู้หรือเปล่านะว่าโซอี้รู้หรือเปล่านะแต่เท่าที่จำได้เนี่ยมีการพูดคุยกันเหมือนจะรู้ด้วยนะว่า รู้ไหมหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าคนที่อยู่ในชุดคอสเพลย์ นั้นน่ะเป็นกำมลานะครับ ทีนี้เนี่ย เหตุการณ์ก็ตัดมาในตอนที่2ก็คือเริ่มที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนเนี่ยก็กำมลารู้สึกเหมือนรู้สึกแบบว่าตัวเองนะรู้สึกแบบพอมีพลังใช่ไหมก็รู้สึกแบบ มั่นใจในตัวเองอะเดินไปไหนมาไหนก็รู้สึกแบบดีใจอะจิตใจแบบ รู้สึกดีเนาะที่แบบตัวเองได้แบบมีพลังอะไรเงี้ยมีความมั่นใจในตัวเองเนาะแล้วก็ ฉากตัดไปที่โซอี้นะครับที่โรงเรียนเนี่ยโซอี้เนี่ยเขาถูกช่วยจากกำมลาใช่ไหม เขาก็เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนฟังนะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็มีคลิปหลุดออกมาว่ากำมลาเนี่ยเป็นแบบใช้พลังคอสมิกสีม่วงนะช่วยรับ อะไรเงี้ยปล่อยพลังออกมานะครับ ทีนี้เนี่ย ก็เหมือนเริ่มรู้สึกแบบ ถูกจับตามองแล้วเหมือนจากend credit เมื่อตอนที่1นะมี พวก Damage Control นะ Damage Control นะเราผมจำไม่ได้ว่าเอเจนต์2คนนั้นนะชื่ออะไรนะครับแต่รู้แค่ว่าเป็นคนที่คุยกับ Spider-Man นะครับ เขาก็จับตามองแหละ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ตัวเองเริ่มรู้สึกแบบปลื้มนะตัวเองแบบมีพลังนะแล้วก็มีคนแบบรู้สึกแบบเฮ้ยชอบอะ อะไรเงี้ยโซอี้ก็เป็นคนดังในโรงเรียนเขาก็มายิ่งแบบมาคุยว่าถูกการช่วยจาก เหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่นิรนามอะไรอย่างงี้นะครับก็ เขาก็รู้สึกแบบดีใจนะครับทีนี้เนี่ย กำมะลากับบูโน่เนี่ยหลังจากเลิกเรียนเนี่ยเขาก็มาฝึกใช้พลังคอสมิกกันนะครับกำมะลาเนี่ยก็ต้องมาฝึกใช้พลังของตัวเองให้ชินนะครับว่า พลังนี้จะควบคุมยังไงนะครับก็มีการแบบ ถ่ายให้เห็นถึงการเรียนรู้ของพลังของตัวเองนะว่าพลังเนี้ย ควบคุมยังไงใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับในส่วนตรงนี้นะ ก็แบบ มีพลังที่มือนะ ทำเป็นหมัดได้นะทำเป็นเหมือนแบบเป็นที่เดินกลางอากาศได้ด้วยแบบเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นเงี้ยเดินกลางอากาศได้นะครับก็เป็นอะไรที่เท่เท่เหมือนกันนะครับ แปลกใหม่ดีนะพลังแบบไม่เคยเห็นนะ ก็ หลังจากนั้นนะครับก็ พอดีผมพูดข้ามไปนิดนึงนะครับตอนที่กำมะลาเดินอยู่ในโรงเรียน นะครับก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เด็กผู้ชายคนนี้ เขาชื่อว่า คามลาน นะครับเป็นคนที่หน้าตาก็เข้มๆเนาะหล่อแบบสไตล์แบบ มุสลิมหรือเปล่านะครับประมาณนั้นแล้วก็กำมะลาเนี่ยก็เหมือนรู้สึกแบบชอบนะครับก็ โซอี้เนี่ยก็เลยชวนเด็กใหม่เนี่ยไปงานปาร์ตี้ นะครับพอไปงานปาร์ตี้เนี่ยก็กำมะลาเนี่ยก็เลยไปด้วยบูโน่เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยโอเคนะเพราะว่าบูโน่เหมือนจะ แอบชอบกำมะลาเหมือนกันแต่กำมะลาก็เหมือนจะไปชอบคาราม นะครับนี่ก็ วัยใสๆนะครับความรักสไตล์ใสๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ เล่นน้ำกันเป็นเล่นปาร์ตี้เนาะ มาเล่นปาร์ตี้ได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็ อะไรอ่ะ ก็เหมือนแบบ ก็เห็นคารามเนี่ยกระโดดน้ำเนาะแบบถอดเสื้อมาเลยแหมโชว์ซิกแพคนะ กำมะลาเห็นนี่ก็แบบ ตาละห้อยแบบปลื้มนะปลื้มคนหล่อนะชอบนะครับ ก็ทีนี้ตำรวจมานะครับปาร์ตี้ของโซอี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะอาจจะเสียงดังนะ ชาวบ้านก็เลยอาจจะแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยแบบมา อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับทีนี้เนี่ย คารามเนี่ยเขาก็ มีรถนะครับเขาก็เลยพาขับหนีตำรวจนะครับเขาก็เหมือนแบบคิดคุยกับกระหนุงกระหนิงกันบนรถกับกำมะลาน่ะนะครับบูโน่เขาก็เหมือนแบบ ตีสนิทอะไรเงี้ย ไม่ใช่ขออภัยคารามเขาก็เลยแบบเหมือนตีสนิทคุยแบบสิ่งที่ชอบกับไม่ชอบกับกำมะลาเนาะนะครับว่าแบบชอบเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยแต่บูโน่เนี่ยเขาก็เหมือนแบบจะหึงแหละ เขาก็แบบเข้ามาแทรกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายก็แยกย้ายกันนะครับมาส่งแล้วก็แยกย้ายกันไป แล้วก็ คารามก็เลยบอกกับกำมะลาว่าเดี๋ยวจะสอนขับรถให้ไหมถ้าสมมติว่าสนใจอะไรเงี้ยก็เลยขอแลกเบอร์ไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ กำมะลาก็แบบปลื้มๆแหละนะครับ ทีนี้เนี่ย ฉากก็ตัดมาที่ อีกวันหนึ่งนะครับก็เป็น เป็นอะไรที่จริงๆ Marvel ทำสื่อแบบนี้ออกมาเนี่ยก็ถือว่าแบบโอเคเลยนะแบบว่าทำให้เราได้เห็นถึงมุมมองใหม่ๆของเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม นะครับของมุสลิมนะก็เขาก็พาไปมัสยิดนะครับก็กามาลากับเพื่อนอีกคนที่ชื่อว่าแน็กนะครับผู้หญิงนะเขาก็เหมือนมาสายนะ เหมือนมาละหมาดหรือว่ามาฟังคำสอนที่ มัสยิดอะนะครับเขาก็แบบให้เห็นถึงมุมมองของแบบอิสลามเขาทำกันในศาสนาเขาก็มีการแบบแต่ง คลุมผมให้เรียบร้อยนะครับมีการแบบฟังคำสอนของศาสนาเขาไปนะครับแต่ สองคนนั้นก็เหมือนคุยกันใน มัสยิดแบบก็ถูกตักเตือนไปแล้วก็ จบจากการสั่งคำสอนอะไรการมัสยิดของศาสนานี้ไปก็แบบมีเหมือนมีเหตุการณ์เกี่ยวกับการแบบลงเลือกตั้งนะครับก็กำมะลาก็เลยแนะนำให้เพื่อนเนี่ยที่ชื่อว่าแน็กอ่ะก็คือแบบลงเป็นประธาน สภาอะไรเงี้ยของศาสนาในยุคใหม่อะไรเงี้ยนะครับ ก็เหมือนแข่งกับรุ่นพ่อเนาะเหมือน พ่อเพื่อนพ่อของกำมะลาเนี่ยเขาก็จะลงแข่งด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้นะ ทีนี้เนี่ย ก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับ ตอนตัดมาถึงตอนเช้านะครับก็เป็นช่วงเวลาที่เลิกเรียนแล้วนะครับกำมะลาเนี่ยก็เหมือนกับ ได้นัดกับ คารามว่าเดี๋ยวจะสอนขับรถให้เช้ามาก็ พอเปลี่ยนมาอีกวันหนึ่งเลิกเรียนก็ มารอแหละนะครับคารามก็แบบขับรถมารอแบบเท่มากนะครับก็ กำมะลาก็ขับรถ ไปบรูโน่เขาก็แบบเข้ามาแทรกอยู่แต่ว่าก็แบบเซ็งๆนะแบบว่าเอ้ยวันนี้จะฝึกไหมอะไรเงี้ยก็กำมะลาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวไว้เป็นวันหลังแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้อาจจะเล่าแบบข้ามหรือเปล่านะครับก็ยังมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ต้นตระกูลของกำมะลาด้วยนะเป็น อ๋อไม่ใช่ต่อจากนั้นก็คือ <chuckles> โทษทีนะครับพอขับรถได้สักพักหนึ่งสองคนนี้เขาก็เหมือนเขาจะ อะไรล่ะไปหาที่พักนะไปหาที่พักกัน ทานอะไรกันที่ร้าน นะครับแล้วทีนี้เนี่ย คุยไปคุยมาจ้องตามาจ้องตาไปจ้องตามานะครับเขาก็เหมือนแบบไปเจอพี่ชายนะพี่ชายนะเขาก็แอบนะแต่ว่าพี่ชายก็เข้ามานะครับกำมะลาเขาก็แบบทำตัวแบบ แบบนี่เป็นญาติเรานะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแบบก็คารามก็บอกว่าโอเคญาติเนี่ยก็เป็นญาติทางส่วนตรงนี้ตรงนี้อะไรเขาก็พูดไป นะครับพอเย็นมาตอนเย็นเขาก็คุยอันนี้ที่ผมข้ามกระโดดไปเมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับก็คือเขาก็มาคุยเรื่องเกี่ยวกับบรรพบุรุษของเขาว่า เพราะว่าตอนที่มากินข้าวเนี่ยก็คือคู่หมั้นของพี่ชายเนี่ยมานั่งทานข้าวด้วยแล้วก็คุยถึงเรื่องเกี่ยวกับบรรพบุรุษของตระกูลพ่อตระกูลแม่นะครับแล้วก็พูดถึงตระกูลแม่ด้วยนะว่าแบบว่า มีคนที่เหมือนแปลกๆอยู่คนหนึ่งเป็นย่าทวดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็เรียกเป็นภาษาอะไรฮันนีฮันนาอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับในส่วนนี้นะเขาก็จะพาไป ทำความรู้จักพูดคุยถึงญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยก็พ่อก็จะเล่าให้กับคู่หมั้นของพี่ชายฟังแล้วก็จะมีคนหนึ่งอ่ะที่เป็นคนที่แปลก นะ ทีนี้พอตัดมาอีกวันหนึ่งนะครับเขาก็จะ เขาเรียกอะไรนะ พูดถึงมันมีงานเหมือนกับเป็นงานอะไรไม่รู้อะนิทรรศการเนี่ยครับเขาก็จะแบบเป็นงานของมัสยิดกันน่ะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเขาก็ เหมือนแบบมากินมาเที่ยวมาอะไรกันแล้วก็แน็กก็มาหาเสียงด้วย เพื่อนของพ่อกามาลาก็มาหาเสียงด้วยหาเสียงกามาลากับบรูโน่เนี่ยก็ช่วยแน็กหาเสียงเพื่อที่จะได้ตัวเองเนี่ยได้รับเลือกเป็นประธานสภาของมุสยิดรุ่นใหม่นะครับเขาก็เหมือนแบบพูดกดดันคุณพ่อด้วยอะไรประมาณนั้นว่า แบบจะตัดอนาคตของพวกหนูเลยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ก็พูดมานี้ทีนี้ เหตุมันก็ตัดไป ในห้องคุมขังนะครับก็คือ ของโซอี้ นะครับโซอี้เนี่ย ถูกคุมขังถูกจับนะถูกไม่ได้ถูกเชิงถูกจับหรอกถูกควบคุมมาสอบถามข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ คนที่มาถามเนี่ยก็จะเป็น เจ้าหน้าที่เอเจนต์นะครับก็คือ นั่นแหละก็คือพวก Damage Control นะครับพวกนั้นแหละ เขาก็มาถามว่า พอจะรู้จักหน้าไหมว่าเป็นใครนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใส่หน้ากากนะรู้จักเหรอว่าอะไรเงี้ยโซอี้ก็บอกว่าไม่ได้รู้จักหรอก นะครับในส่วนตรงนี้ทีนี้เนี่ย มันก็จะมี ตัดมา ในช่วงตอนกลางคืน นะครับอันนี้เล่าข้ามอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ ฉากตัดมาตอนกลางคืนในงานนั่นแหละที่ตอนหาเสียงของมุสยิดกันนะครับ เขาก็จะมี ญาติพี่น้องของตระกูลแม่เขาก็พูดถึง ผู้หญิงคนคนหนึ่งอ่ะที่เป็น ญาติทวดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยว่าเป็นคนที่บาป ยังไงเป็นแปดเปื้อนของตระกูลนะแบบว่า พูดว่าอะไรนะ แบบคุณย่าคนเนี้ยเขาแบบ ทำไม่ดีในสมัยก่อนเนาะคบชู้มีรักซ่อนกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากระทั่งฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่า กำมะลาก็บอกจริงเหรอ ใช่เหรอขนาดนั้นเลยเหรออะไรยังไงเงี้ยซึ่ง เท่าที่ อ้อลืมเล่าไปว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่ากำมะลาน่ะโทรคุยกับคุณย่าแล้วคุณย่าเขาบอกว่าเป็นของกำไลอันเนี้ยเป็นของคุณย่าทวดก็คือเป็นกำไลของคนที่ ญาติตระกูลฝั่งแม่เนี่ยไม่ชอบก็คือคนนี้นี่แหละนะครับ ทีนี้เนี่ย ก็กลับมาในปัจจุบันที่แบบอยู่ในช่วงกลางคืนในงานเฉลิมฉลองของมัสยิดเขาก็ไปรวมญาติคุยเรื่องนี้กันทีนี้มีเด็กคนหนึ่งเขาก็ขึ้นไปบนหอคอยนะแล้วเขาก็ ถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ่ายรูปทีนี้ไม่รู้ถ่ายยังไงนะครับถ่ายเนี่ย โทรศัพท์พลัดตกแล้วตัวเองก็ตกลงมาแล้วก็เกาะแบบม่านผ้าอะไรไว้สักอย่างเนี่ยแหละครับ กำมะลาเนี่ยเห็น นะครับกำมะลาเห็นเนี่ยเขาก็เลยไปใส่ชุดไอ้ อะไรคอสเพย์กัปตัน marvel อ่ะที่เขาไปใส่ประกวดในตอนที่1นะครับ เขาก็เลยใช้พลังของเขาเนี่ย ที่เขาฝึกมาครับแบบปีนเหยียบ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 เพื่อที่จะช่วยเด็กคนนั้น ก็แบบตกมาแล้วก็ช่วยได้นะสุดท้ายก็ช่วยได้พอช่วยได้สักพักเนี่ยกำลังจะทำทางเดิน เป็นสีม่วงพลังคอสมิกใช่ไหมกำลังจะให้เด็กคนนั้นลงมาเนี่ยทีนี้ มันมีพลังอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนแบบกำมะลาเนี่ยมองเห็น เป็น คนที่เป็นทวดของทวดที่เป็นเจ้าของกำไลพลังอันนั้นนะครับ มองมาทำให้พลังอันนั้นนะ หลุดไปนะครับแบบหายไปเด็กคนนั้นก็เลยตกลงกำมะลาก็เลยพยายามแบบ ช่วยโดยการที่แบบใช้เป็นทำเป็นแท่นยืนยืนยืนให้เด็กคนนั้นก็ค่อยๆตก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 ลงมาที่โลก จบ ด้วยความที่ตัวเองตกใจนะกำลังตกใจก็วิ่งหนี นะครับวิ่งไปบนดาดฟ้าปีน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 ไปเรื่อยๆข้ามข้ามจนสุดท้ายมาอยู่ที่ตรอกหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยเราจะเห็น เขาเรียกนะโดรนปะ เป็นโดรนใน Spider-Man No Way Home ของ โทนี่ สตาร์คสร้างให้กับ Spider-Man นะครับซึ่ง Damage Control เนี่ยครอบครองยึดในภาค ที่No Way Home นะก็คือถูกยึดและทรัพย์สินทุกอย่างของโทนี่ สตาร์คของ Spider-Man ถูกยึดหมด Damage Control เลยเอามาใช้นะครับก็มันเอาแบบมาควบคุมกามาลานะกามาลาก็แบบ หนีนะครับ วิ่งหนีวิ่งหนีไปวิ่งหนีมาอันนั้นก็แบบยิงใส่อะไรก็บังวิ่งหนี ต่อใช้พลัง ทำลาย โดรนละ 2-3 ตัวแหละนะครับทีนี้ตัวเองก็ หนีไปก็ตกลงมาจากพลังของตัวเองนะครับทีนี้ก็ คารามก็เลยขับรถมาช่วยนะครับแล้วก็คารามบอกขับรถมาก็ไปรีบไปขับรถออกไปเลย พอขับรถออกไปได้สักพักหนึ่ง กำลังก็เปิดถอดหน้ากากออกแล้วก็บอกว่า นี่เธออะไรเงี้ยคารามก็เลยบอกว่า คารามก็ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ข้างหลังรถเขาก็พูดอะไรสักอย่างเนี่ยอยากเจอเธอมานานแล้วกำมลาอะไรเงี้ยกำมลาก็หันไปแล้วก็หันมามองกับ คารามว่า ใครอะไรเงี้ย แบบคือหน้าตาน่ะเหมือนกับคนที่เป็นเจ้าของกำไล นะครับแล้ว คารามก็เลยบอกว่า ฉันจะอยากจะแนะนำให้เธอรู้จักกับแม่ของฉัน นะครับแล้วเรื่องก็เลยจบ ไปนะครับก็ ประมาณเท่านี้นะครับก็ EP ที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เหมือนเริ่มปูและถึงตระกูลของคุณแม่ ของกำมลาว่า ทำไมถึงมีพลังนี้ได้ นะครับเหมือนบูโน่จะบอกว่า กำไลไม่ได้ปล่อยพลัง แต่พลังมาจากตัวเธอที่ออกมาแต่กำไลเหมือนเป็นปลดพลังของเธออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าตอนที่3เนี่ย อาจจะเป็น เกี่ยวกับนะครับ อาจจะเป็นตอนที่ แบบว่าพูดถึง พลังว่ามายังไงตระกูลนี้มีพลังได้ยังไงอะไรอย่างนี้ นะครับ ประมาณนั้นนะครับก็ ตอนที่3ก็คิดว่าอยากให้มีชุดแล้วอ่ะแบบรู้สึกแบบ นางก็จะ แบบอยากให้ใส่ชุดตัวเองได้แล้วแบบใส่ชุดนี้แล้วยังแบบรู้สึก แบบมันตลกตลกยังไงไม่รู้ <laughs> นะครับอยากมีชุดเป็นของตัวเองแล้วนะครับโอเคครับก็ คลิปนี้นะครับก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับยอดวิวสำหรับ EP ที่1ที่ทำมานะครับแล้วก็มีคนดูเยอะมากเลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปวิดีโอแบบนี้พูดคุยแบบนี้ต่อๆไปนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็อาจจะต้องขออภัยด้วยนะครับก็เพิ่งเริ่มหัดทำ YouTube นะครับก็ทำเล่นๆสนุกๆนะครับแล้วก็คาดหวังว่านะครับคนที่เข้ามาแวะเวียนและดูนะครับก็เมตตาแล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับก็ เอาไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ